มาจ้าพี่น้อง ตำหนวดหมึกใส่วุ้นเส้นจ้า หมึกเฮากะ อู้ หนวดหมึกแม่แพท
ใหญ่มาก
คนให้เข้ากันจ้ะพี่น้อง โอ้ น้ำฉ่ำ น่ากินมาก
สวัสดีค่ะ พ้อกันอีกแล้วในช่องกินกับแพทเนาะพี่น้องค่ะ วันนี้ได้เมนูแซ่บๆ มีคนขอมาอีกแล้วเนาะจ้ะ ได้ตำวุ้นเส้นใส่หนวดหมึก ตำหนวดหมึกใส่วุ้นเส้นนั่นล่ะพี่น้องค่ะ น้ำปลาแดกนัวๆ เนาะจ้ะ วิธีทำก็ตำเหมือนส้มตำเลยจ้ะ แล้วเฮาก็เอาวุ้นเส้นมาใส่ มาค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บๆ นำกันเด้อจ้า
มาค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บๆ นำกันจ้า
ซดก่อน
วุ้นเส้น
นัวไปไหนเนี่ย
วุ้นเส้น
หนวดหมึกค่ะ กรอบมาก
น้ำฉ่ำมากค่ะพี่น้องค่ะ มาเด้อจ้า
พี่น้องลองตำใส่วุ้นเส้นเบิ่งแล้วจ้ะ แซ่บๆ เดี๋ยวนี้สิเปลี่ยนใจจากอันข้าวปุ้นมาวุ้นเส้นนะ
ปลาหมึกจ้ะ ลวกแบบสะดุ้งเลยจ้ะพี่น้องค่ะ ผักเฮาหลายหลาย มันผักบุ้งจ้ะ แล้วก็ถั่วพูเนาะค่ะ <laughs> กะหล่ำ ถั่วพูตะกี้เนาะ ปลูกนำรั้ว ก็เก็บกิน ผู้เฒ่าเขาเจ้าปลูก
สามีกิน อันสามีเป็นเจ้าของ เจ้าของบ่กินดอก คือจั่งพอผงชูรสน่ะ ตอนบ่มีอัน
อยากของเพิ่นเตี้ย
อยาก
แม่น พอแต่มีแล้วบ่กินซ้ำ
อยู่ร้อยเอ็ดก็แล่นไปเก็บพี่น้องค่ะ พอแต่มีอยู่หลังบ้าน บ่คิดอยากจักเทื่อ
ตัวนี้น้องแพทลวกแล้วก็นอกน้ำแข็งพี่น้องค่ะ สะดุ้งดีดี ผักบุ้งหวานมากค่ะ ใกล้ปีใหม่แล้วขอให้พี่น้อง FC พ่อแม่พี่น้องทุกคนเด้อจ้ะมีแต่ความสุขความเจริญเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าขอบคุณที่ support จน ครบเป็นปีๆเนาะแพนเนาะ
ขอบคุณหลายๆจ้ะอยู่นำกัน มาหลายปีละตั้งแต่เพจเก่าจนเพจใหม่เนาะพี่น้องค่ะขอบคุณหลายๆจ้า
ว่าแม่นสิหาปีกว่าหรอบ่แบบ จ้ะพี่น้องค่ะ จนหักกันแพงกันเนาะจ้ะ กรุบ ผักอันนี้งามค่ะนะค่ะ คือสาหร่ายในแต่น้ำนะ
ข้ามปีไปด้วยกันอีกปีหนึ่งเนาะพี่น้องค่ะ
จ้ะ
อยู่ด้วยกันทุกเทศกาล
พี่น้องลองตำใส่วุ้นเส้นมึงเด้อจ้ะแซ่บแซ่บ ชอบเสียงกรุบกรุบของปลาหมึก กะหล่ำปลีจ้ะ เมนูกับแกล้มพี่น้องค่ะ สุดยอดเลย
เอาคือเบิดไว้ทำไม
ของแซ่บนะ เบิดไว้แล้ว
คือว่าตำหลายอยู่
<laughs> ขาดไงพี่น้องหาเบิดคือเก่า มาแซ่บๆน้องแพทน้ำเมนวลเด้อค่ะพี่น้องค่ะพี่น้องทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวทั้งต่างประเทศมาแซ่บๆนำกันจ้ะขอบคุณที่รับชมและ support ครอบครัวแม่นวลเด้อจ้ะ ตำใส่วุ้นเส้นแซ่บเนาะแพทเนาะ มะเขือเทศจ้ะ เบิดแล้วพี่น้อง <laughs> แป๊บเดียวหมดจ้ะ ยายแพทกินดีบดพี่น้องค่ะ
น้ำแซ่บ เอาละค่ะพี่น้องค่ะมันก็อิ่มแล้วนะจ้าถ้ากินมุมมากกินบสุภาพต้องขอโทษขออภัยได้หลายพบกันใหม่คลิปหน้าด้วยจ้า
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณมากๆเลยจ้า